Another lady. If you took it there, first of all, let me say, I am not the one to sit around and be played. So prove yourself to me. If I'm the girl that you claim, why don't you say the things?
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของลูกหมีกันอีกแล้วนะคะ เย้ สำหรับวันนี้นะคะทุกคนเราก็มาด้วย how to การม้วนผมกันนั่นเองนะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็มีเพื่อนๆนะคะ ขอกันมาเยอะพอสมควรเลยนะคะ ไม่ว่าจะแบบว่าเราลงคลิปวิดีโออะไรไปนะคะ ในช่วงที่เราเพิ่งไปตัดผมสั้นมานี้นะคะ ก็จะมีเพื่อนๆเนี่ยคอมเมนต์มากันตลอดเลยว่าอยากให้เรามาสอนม้วนผมนะคะ ซึ่งการม้วนผมของเรานะคะ ก็จะเป็นการม้วนแบบลอนประมาณนี้นะคะ ทุกคนซึ่งเขาจะเรียกว่าอะไรเป็นแบบ beachwave นะคะ คือเป็นลอนแบบคล้ายๆลอนสไตล์ฝรั่งที่เขาชอบลอนกันนะคะ ที่มีความแบบว่าดูเหมือนแบบเฮ้ยตั้งใจหรือเปล่านะตื่นขึ้นมาหรือผมทรงนี้เลยหรืออะไรยังไงนะคะ นั่นแหละค่ะทุกคนกล้าปะกล้าเทียบว่าเป็นแบบเบ้าฝรั่งอะไรอย่างงี้เนาะซึ่งแบบเบ้าคือไม่ได้เลยป้าแบบไม่ได้จ้ะแม่อะโอเคค่ะเบ้าไม่ได้แต่ผมเราก็ขอใกล้เคียงละกันนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าอย่างส่วนตัวลูกหมีนะคะ เรามาคุยถึงเรื่องสภาพผมกันก่อนเนาะอย่างส่วนตัวลูกหมีนะคะ เป็นคนที่ผมเส้นเล็กค่ะทุกคนแล้วก็เป็นคนผมตรงนั่นเองนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือจะผมสั้นประบ่าเนาะอย่างที่ทุกคนรู้กันว่าเราเพิ่งไปตัดผมแล้วก็ไปทำสีผมมานั่นเองนะคะ ซึ่งผมจริงๆของลูกหมีคือก็ผ่านความร้อนแล้วก็แบบผ่านการลอนผมนู่นนี่นั่นแบบฟอกผมอะไรอย่างนี้มานะคะ แต่ว่าผมก็คือยังเป็นคนผมตรงอยู่นะคะ อันนี้ก็คือสภาพแบบว่าเพิ่งสระผมเมื่อคืนแล้วก็เป่าพัดลมนิดหน่อยนะคะ แบบไม่ได้ใช้การไดแบบไดหวีอะไรอย่างนี้เนาะมันก็จะมีความแบบว่าเป็ดๆนิดนึงนะคะ ก็เป็นตามธรรมชาติของเส้นผมของเรานั่นเองค่ะอ่ะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องอุปกรณ์กันก่อนนะคะสำหรับอุปกรณ์ในการม้วนผมของลูกหมีนะคะ มีแบบน้อยมากๆค่ะทุกคนเรียกได้ว่าแบบเป็นอุปกรณ์ที่เราต้องมีอยู่แล้วนะคะ ก็คือ1ก็คือหวีผมนะคะ เพราะว่าเราต้องทำการสางผมก่อนนั่นเองค่ะ ซึ่งหวีผมจะบอกว่าเราใช้แค่ขั้นตอนแรกเท่านั้นค่ะทุกคนหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ มือของเรานั่นเองนะคะอ่ะต่อมานะคะ อันที่2ที่เราต้องมีก็คือแกนม้วนผมนั่นเองค่ะ อันนี้ของลูกหมีจะเป็นแกนเล็กนะคะทุกคน ซึ่งแกนอันนี้ลูกหมีซื้อมาจากที่ไทยนี่แหละค่ะ แต่ว่าตอนไปซื้อเขาบอกว่าอันนี้มันเป็นแกนของญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ ก็จะมีขนาดประมาณนี้ เพราะว่าเราผมสั้นเราก็จะกลับมาใช้แกนเล็กนะคะ แล้วก็ขนาดอันนี้ลูกหมีไม่แน่ใจว่าขนาดเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวลูกหมีแปะไว้ให้ใน description box ละกันเนาะในเรื่องของรายละเอียดอุปกรณ์ต่างๆนะคะ เขาจะไม่ได้มีปรับอุณหภูมิให้ค่ะทุกคน มันจะเป็นปุ่มแบบ on off แค่นี้เลยนะคะ ก็คือจะเป็นความร้อนออโต้ของตัวนี้เขาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือกิ๊บหนีบผมหรือว่าหนังยางมัดผมนั่นเองค่ะ เพราะว่าเราต้องแบ่งผมนะคะ ลูกหมีก็แนะนำว่าใช้เป็นกิ๊บก็จะดีนะคะ เพราะว่าผมมันจะได้ไม่หักงอนะคะ หรือว่าใครที่แบบว่ามีหนังยางก็แนะนำให้เป็นยางประมาณนี้นะคะ ซึ่งมันจะแบบเป็น ยังคลายๆนะคะ ไม่รัดตัวผมมากจนเกินไปค่ะ เดี๋ยวเรามาแสกผมกันก่อนนะคะสำหรับการแสกผมเนี่ยเพื่อนๆก็แสกไปในข้างที่เพื่อนๆถนัดได้เลยนะคะ อย่างส่วนตัวลูกหมีจะแสกไปทางนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็ใช้หวีนะคะ ในการแบบว่าสางผมของเรากันนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะแบบว่าเวลาเราม้วนผมเนี่ยผมมันจะได้ไม่พันกันนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแบบสางยากนะ ตอนที่เราลอนผมนะคะ ลูกหมีเนี่ยจะแบ่งตั้งแต่ครึ่งหูตรงนี้นะคะ กรีดขึ้นไปเลยนะคะ ก็ แบ่งขึ้นไปเลย จะใช้กิ๊บหนีบไว้ก่อนนะคะ อันนี้แนะนำว่าเวลาลอนผมนะคะ ให้เปิดน้องเขาทิ้งไว้ก่อน จนความร้อนมันโอเคแล้วนะคะ แล้วเราค่อยทำการม้วนผมนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าลอนมันยังร้อนไม่ได้ที่นะคะ เวลาเราม้วนไปแล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้ลอนเราคลายได้นะคะ โอเคค่ะ แกนเริ่มร้อนแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันตั้งแต่ช่อด้านในเลยนะคะ อ๋อ ลูกหมีลืมบอกโทษทีค่ะ คือหลังจากที่เราแสกผมมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะแบ่งผมเป็น2ฝั่งนะคะ ระหว่างฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันที่ฝั่งนี้ก่อนนะคะ ก็จะหยิบช่อขึ้นมา จากด้านในด้านหลัง เป็นช่อไม่ต้องใหญ่มากนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ เราก็จะหมุนออกค่ะทุกคน ออกนะคะ หมุนข้อมือออกแบบนี้ คือหักเขาออกจากกรอบหน้านะคะ นี่ ซึ่งผมลูกหมีมันสั้นใช่ไหมคะทุกคน มันก็จะได้แบบ ได้แค่รอบเดียวนะคะ อันนี้เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย ประมาณนี้นะคะ แบบนับ1ถึง10นะคะ ให้เขาร้อนนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็หมุนแกนออกค่ะทุกคน เนี่ย ประมาณนี้นะคะ แล้วก็หักหมุนเข้ามาอีกทีนึงค่ะ นี่ เราจะแบบไม่เอาสุดมากนะคะทุกคน แล้วก็หมุนแกนออกค่ะ มันก็จะได้แบบเป็นลอนๆแบบเป็นลูกหนอนประมาณนี้นะคะ คล้ายๆแบบเส้นก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยทุกคน แล้วก็ปล่อยออกมาเลยค่ะ นี่มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะทำช่อที่2 อันนี้เพื่อนๆอาจจะยังแบบงงๆกันอยู่ใช่ไหมใช่ไหมงง เดี๋ยวเราดูช่อต่อไปกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆทำไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวแบบพอทำไปหลายๆช่อมันจะเริ่มไม่งงนะคะ ต่อมาช่อที่2นะคะ อันนี้จะเป็นการหมุนเข้าค่ะ เสียบเข้าไปที่ผมแบบนี้นะคะ แล้วก็หมุนเข้าค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ ลูกหมีจะพยายามหันข้างๆให้เห็นนะ อันนี้คือการหมุนเข้านะคะ นับ1ถึง10เหมือนเดิมเลย เสร็จแล้วนะคะ ก็อาจจะต้องจับเขานิดนึง ทำการแบบคลายเขาออกแบบนี้นะคะ แล้วก็หมุนอีก1ช่อค่ะ เหลือตรงปลายไว้นิดนึงนะคะทุกคน ซึ่งการม้วนแบบนี้พอเราเหลือตรงปลายอ่ะ มันจะเหมือนแบบเป็นอารมณ์แบบ beachwave อะทุกคนที่ฝรั่งเขาชอบทำอ่ะ เดี๋ยวทุกคนจะเห็นตอน finish look นะคะ ว่าการเหลือตรงปลายไว้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ ก็นี่เสร็จแล้วก็ดึงออกค่ะ แล้วก็ลูดลงเลย ฟึบ เขาก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะ ช่อต่อมานะคะ ลูกหมีจะม้วนประมาณ 3 ช่อนะคะ ซึ่งจะบอกทริคนิดนึงค่ะทุกคนในการม้วนผมนะคะว่าเวลาเราม้วนผมเนี่ยนี้จากการที่ลูกหมีแบบว่าม้วนแล้วก็เรียนรู้มาจากตัวเราเองนะคะ รู้สึกว่าการที่ม้วนช่อที่มันติดกับกรอบหน้าทุกคนแนะนำให้เป็นการม้วนออกนะคะ ซึ่งมันจะช่วยแบบว่าบังกรอบหน้าของเรานะคะทำให้หน้าเราเนี่ยดูแบบว่าไม่ป้านนั่นเองนะคะ ใครที่เป็นคนที่มีแก้มก็แนะนำให้ลองทำวิธีนี้ดูค่ะ ก็หมุน 1 รอบก่อนนะคะ นี่ แบบนี้นะคะ แล้วก็นับ1ถึง10เลยค่ะ ให้เขาร้อนแล้วก็เซ็ตตัวนิดนึงนะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็หักข้อมือหมุนออกค่ะ ผมที่ได้มันก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะ ค่อยๆกระเถิบเขานิดนึงค่ะ แล้วก็หมุนเข้ามาอีกหนึ่งทีนะคะ หมุนทับไอ้ตรงแกนตรงนี้ไปเลยนะคะ ที่มันเป็นตัวหนอนๆแบบนี้ทุกคน เสร็จแล้วนะคะ ก็ ดึงเลยค่ะ ฟืบ ผมมันก็จะได้ประมาณนี้นะคะแล้วก็ยังไม่ต้องไปทำอะไรเขาไว้นะคะ ทิ้งเขาไว้แบบนี้ก่อนเดี๋ยวเรามาทำข้างนี้กันก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยๆทำไปทุกคน เดี๋ยวพอทุกคนเห็นลูกหมีทำหลายๆช่อทุกคนอาจจะแบบเห็นภาพกันมากขึ้นนะคะ แกะด้านบนลงมาค่ะ แบ่งอีกชั้นหนึ่งละกันค่ะ อ๋อ ลูกหมีลืมบอกไปเลยค่ะทุกคน เวลาม้วนนะคะ พยายามให้แกนเนี่ย มันเริ่มที่บริเวณหางตาเรานะคะ ไม่ต้องดึงเขาสูงมากนะคะ เนี่ย ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแบบ ลอนมันจะแน่นเกินไปค่ะ แล้วก็หมุนออกมา อันนี้พอผมยาวหน่อยอาจจะได้ประมาณ3รอบนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตรงปลายคือเราจะเหลือปลายไว้นะคะ แล้วดึงเลย นี่ก็จะได้เป็นประมาณนี้ หมุนออกหมุนเข้าหมุนออกหมุนเข้าสลับสลับกันไปนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ มันก็ยังแบบงงๆอยู่ใช่ไหมทุกคนอาจจะยังงงๆอยู่ว่ายังนึกภาพตามไม่ออกว่าแล้วมันจะออกมาเป็นทรงแบบ ตอนแรกยังไงในปกยังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวดูกันก่อนนะคะ ม้วนๆอยู่แล้วผมมันเหมือนจะหลุดออกมาจากแกนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคนเพราะว่าเข้าใจบางทีเราผมสั้นเนาะมันก็จะมีบางเส้นหรือว่าบางช่อที่มันสั้นนะคะ มันก็จะหลุดออกมาได้เป็นปกติค่ะส่วนตัวลูกหมีจะไม่ได้ใส่พวกสเปรย์กันความร้อนอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะลอนผมไปเลยนะคะ จริงๆถ้าเกิดว่าใครที่กลัวผมเสียหรืออะไรอย่างนี้นะ ก็จะใส่พวกสเปรย์กันความร้อนก็ได้นะคะ แต่อย่างส่วนตัวเรารู้สึกว่าไม่เป็นไรหรอกก็ไม่ได้ใส่นะคะ แล้วก็ อันสุดท้ายค่ะปล่อยลงมา จริงๆไอแกนม้วนผมอันเนี้ยทุกคนคือลูกหมีชอบนะ แต่ว่าจริงๆก็อยากให้มันแบบว่าสามารถเหมือน เป็นการปรับอุณหภูมิได้ก็จะดีอะทุกคนนึกออกไหมแบบบางทีเราอาจจะแบบอยากได้เบากว่านี้หรือว่าอยากได้ร้อนกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วอะความร้อนที่เขาให้มาลูกหมีว่ามันก็ค่อนข้างโอเคแล้วนะ แต่ว่าเนาะถ้ามันแบบว่ามีแบบปรับได้ก็ดีใครแบบว่ามียี่ห้อไหนแนะนำก็สามารถคอมเมนต์บอกเรากันได้นะคะทุกคน อันนี้ลูกหมีก็แบบซื้อมานานมากๆแล้วซื้อตั้งแต่ตอนที่ เคยตัดผมตั้งแต่ปีที่แล้วมั้งคะที่ตัดผมสั้นนะแล้วก็แบบไม่ค่อยได้หยิบนางมาใช้เลยหลังจากที่แบบว่าผมเริ่มยาวนะคะแล้วก็ครั้งเนี้ยพอไปตัดผมสั้นมาอีกก็เลยแบบว่าได้ฤกษ์งามยามดีหยิบน้องเข้ามาใช้อีกนะคะไม่งั้นแบบว่าไม่รู้ว่าจะได้เจอกันเมื่อไหร่จะได้ใช้น้องเขาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ นี่นะคะ เพราะว่าเวลาเราผมยาวเนาะเราจะมาใช้แกนเล็กๆอย่างเงี้ยมันคือเสียเวลามากนะคะ เราก็จะใช้เป็นแบบแกนใหญ่อย่างก่อนหน้านี้ลูกหมีก็ชอบแบบว่าม้วนลอนคลายๆตอนที่ผมยาวก็จะใช้แกนแบบ32เลยนะคะ แต่ว่าเรื่องของขนาดแกนนะลูกหมีว่ามันก็อยู่ที่แบบผมเราด้วยนะว่าใครชอบลอนเล็กลอนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็แล้วแต่เลยถ้าชอบคลายๆก็แนะนำให้แบบว่าลอนใหญ่ๆไปเลยจ้ะแต่ถ้าเกิดแบบว่า ใครที่เป็นคนผมเส้นเล็กอะไม่แนะนำให้ลอนใหญ่มากเพราะว่ามันคลายเร็วมากทุกคนอันนี้จากหัวอกนะคือมันคลายเร็วมากจริง และยิ่งส่วนตัวคือถ้าเกิดใครที่เป็นคนแบบเป็นเหมือนเราคือไม่ค่อยได้เซ็ตผมกับสเปรย์หรือว่าอะไรใดๆหลังจากที่ม้วนเสร็จอะมันจะคลายเร็วมากๆนะคะ เดี๋ยวทิ้งเขาไว้แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ช่วงที่ทิ้งเขาแป๊บหนึ่งเนี่ยเราก็จะมาเช็คว่า ช่อไหนนะที่เราลืมน้องเขาไป โอ้ my god ลืมไปได้ยังไงช่อใหญ่เบ้อเร่อ นี่นะคะ ถ้าเป็นช่อข้างหลังอะลูกหมีก็จะแบบลอนออกส่วนใหญ่ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้มือของเราเนี่ยแหละค่ะทุกคนทำการสางเขานะคะ ที่ใช้มือสางนะคะ เพราะรู้สึกว่าการใช้มืออะคือลอนมันจะไม่คลายมากนะคะ ทุกคนคือส่วนตัวเราอะเป็นคนที่ผมเส้นเล็กเนาะถ้าเกิดว่าใช้หวีอะคือส่วนตัวลูกหมีอะเคยลองใช้หวีแล้วนะคะ รู้สึกว่าลอนที่ใช้กับหวีอะมันคลายจนเกินไปนะคะ ก็จะชอบใช้มือมากกว่าอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆถนัดเลยนะคะ ลองทำดูว่าใช้มือแล้วก็ใช้หวีว่าเราชอบลอนประมาณไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบลอนคลายๆหน่อยก็อาจจะใช้หวีก็ได้ค่ะลอนที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ พอเราทัดหูเห็นไหมคะทุกคนช่วงข้างล่างตรงที่ลูกหมีบอกตรงเนี้ยมันก็จะมีความแบบ เหมือนเราไม่ได้ตั้งใจลอนมาก เพราะว่าถ้าเกิดเราลอนมาจนถึงปลายใช่ไหมคะ มันอาจจะแบบทำให้หน้าเราเนี่ยดูมีอายุได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่นะคะว่าเพื่อนๆชอบแบบลูกหมีหรือเปล่านะ แต่ถ้าเกิดว่าชอบลอนประมาณนี้นะคะ แนะนำให้เว้นตรงปลายไว้ค่ะ นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
Another lady. If you took it there, first of all, let me say, I am not the one to sit around and be.
ทาดาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ how to การลอนผมของเรานะคะ ทุกคนก็ช่วงนี้ลูกหมีก็ผมสั้นเนาะก็เอาวิธีนี้มาแชร์เพื่อนๆกันนะคะ เป็นยังไงคะง่ายยากอย่างไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ทุกคนจริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าง่ายเลยเนี่ยมันก็แบบคงไม่ง่ายสำหรับมือใหม่นะคะ ทุกคนเพราะว่าเราเข้าใจดีเพราะว่าตอนที่เราหัดลอนนะมันก็ค่อนข้างแบบทุลักทุเลเหมือนกันค่ะทุกคนแต่ว่าพอเราฝึกบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวมันก็จะคล่องกันเองนะคะ ทุกคนลูกหมีก็หวังว่าเพื่อนๆจะสามารถนำทริคเล็กๆน้อยๆของลูกหมีนะคะ ไปปรับใช้กันได้นะคะ ทุกคนใครที่แบบว่าเพิ่งไปตัดผมสั้นมาหรือว่าผมพอๆกับเรานะคะ ก็ลองนำวิธีของลูกหมีไปใช้กันดูนะคะแล้วก็อย่าลืมมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับวันนี้นะคะ ลูกหมีก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ส่วนใครที่ขอคลิปวิดีโอนี้มาก็ทางเรามาทำให้แล้วนะคะ ทุกคนก็ไปละค่ะยังไงก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ลูกหมีเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาในช่องของลูกหมีแล้วยังไม่ได้กด subscribe ก็อย่าลืม subscribe ช่องของลูกหมีไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ้งๆกันไว้ด้วยนะคะเผื่อครั้งหน้าลูกหมีลงคลิปวิดีโออะไรจะได้ไม่พลาดกันนะคะยังไงวันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเหมือนเดิมนะคะ ที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้เดี๋ยวขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย